ครับ
ก็ว่าด้วยเรื่องของคุณนิพนธ์กับคุณประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์ก้าวไกล
ครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีประเด็นอย่างนี้เขาใช้เวลานานมากนะ
ครับ
คุณประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์เนี่ยอภิปรายคุณนิพนธ์บุญญามณีช่วยมหาดไทยถึงความไม่โปร่งใสในการออกเอกสารสิทธิ์
ครับ
คือกล่าวหาว่าออกเอกสารสิทธิ์โฉนดโดยมิชอบเนี่ย นะคะให้กับนายทุน
ครับ
เช่นที่เกาะแห่งหนึ่งกลางทะเลกระบี่บ้างละ
ครับ
หรือที่เกาะแห่งหนึ่งในพังงาบ้างละนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องโฉนดที่ดิน ที่มีจำนวนมากมายหลายสิบแปลง ให้นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ และบางคนเนี่ยเป็นนอมินีแทนว่าที่ผู้สมัครพังงาสมัยหน้าให้พรรคสีฟ้า
ครับพูดแบบนี้เลย
ให้พรรคสีฟ้าอีกคนหนึ่งระบุไปเลยว่าเป็นน้องสาวของท่านอดีตอัยการคนหนึ่งคนนี้เนี่ยไปช่วยคดีคุณนิพนธ์เรื่องคดีรถซ่อมบำรุง ก็เลยต้องแบบเอื้อ ให้พวกพ้องเพราะตัวเองดูที่ดิน คุณนิพนธ์นี่นั่งไม่ได้เลย นะคะเพราะว่า บรรทัดสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า เรื่องที่ดิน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  ก็บอกมันจะซ้ำรอยกับคดีสปก 4-01 ของรัฐมนตรีพรรคเดิมแต่คราวนี้เนียนขึ้น
อืม อืม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวโดนคุณนิพนธ์เลยขึ้นมาบอกนั่งฟังมาชั่วโมงกว่า
อืม
นี่เป็นข้อมูลตัดแปะ แล้วนึกเอาเอง ถ้าถามตอนนี้เนี่ย ไปตอบกระทู้แยกก็ได้
อืม
มาพาดพิงตั้งแต่สมัยนายกอบจ. และไปพูดถึงเรื่องของข้าราชการผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งไม่รู้จักกันเลยเอามาพันกันได้อย่างไร เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของคดีค่าซ่อมรถ นะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของเกาะต่างๆนานา บอกว่าเป็นข่าวปล่อย แล้วไม่เคยดำเนินการแบบนี้แต่ก็จะดำเนินการไปสอบสวนทวนความว่ามันมีเรื่องแบบนี้หรือเปล่าการเดินสำรวจการออกโฉนดที่ดินเนี่ยเรื่องทำเรื่องอะไรที่ผิดไปจากนี้เนี่ย ไม่ยอมทำเด็ดขาดนะฮะก็มีรายงานว่าขณะที่ประเสริฐพงษ์กำลังอภิปรายเรื่องที่ดินที่นู่นที่นั่นที่นี่ ซึ่งฉันจะไม่ยอมติดคุกไปกับเธอด้วยนะประเสริฐพงษ์ฉันก็จะไม่ขออนุญาตลงรายละเอียด ใช่ไหม
ครับ
ที่นู่นที่นั่นที่นี่ให้คนนู้นให้คนนั้นให้คนนี้นี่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 
ครับ
ชัยชนะเดชเดโชเนี่ย
ครับ
ลุกขึ้นงานหนักมากเลยเช้าชัยชนะเดชเดโชนครศรีเนี่ยนะคะ
อ่า ครับ
ก็ช่วยลบตั้งแต่คุณสุรินทร์
อืม
มาช่วยคุณนิพนธ์ลบอีกประเสริฐพงษ์ผู้ชัยชนะขึ้นประเสริฐพงษ์ผู้ชัยชนะขึ้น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 จนนั่งคุณนิพนธ์ขึ้นปาดเรียบวุบรึบ
อ่า อืม
อันนี้ก็จบเรื่องนี้
ครับ
ทีนี้ก็ ถ้าเป็นเดลินิวส์ออนไลน์เขาพาดว่าโต้ยิบเลยนะ
ครับ
เป็นข้อมูลตัดแปะ
อืม
ข้อมูลตัดแปะ อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเอี่ยมเนี่ยเดือดเนื้อร้อนใจแทนคุณทักษิณนะบอกว่าคุณพลเอกประยุทธ์ต้องรับมือให้ดีๆนะเพราะคุณประยุทธ์เนี่ยได้30ชั่วโมงนะอาจจะได้คะแนนบวยที่สุดก็ได้เธอลองคิดดูเขาสอบได้ที่1อ่ะเธอให้เขา30ชั่วโมงอ่ะเพราะเผื่อจะเป็น30ชั่วโมงที่เขาฆ่าเธอตายทั้งคอกเลยนะ
เออ
ฉันพูดได้เลยนะเอาละทีนี้สุทินคลังแสงผิดหวังว่าคุณอนุทินตอบไม่เคลียร์เรื่องเสรีกัญชาไม่มีใครตอบเคลียร์หรอกค่ะคุณสุทินจะไม่ยอมให้ใครเคลียร์ทั้งสิ้น แล้วก็มาถึงระดาวันวงศรีวงศ์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคเสมอภาคแต่เมื่อก่อนเนี่ยคุณระดาวันสะกดด้วยเรื่องลอลิงดอเด็กสระอาตอนนี้คุณระดาวันเปลี่ยนชื่อเป็นรอเรือดอชดาสระอา
อืม อืม
วอแหวนอากาศยอหญิง
อืม
จริงถ้าเขียนชื่อปุ๊บระดาวันวงศรีวงศ์หัวหน้าพรรคเสมอภาคเธอจะจำไม่ได้เลยว่านี่คือระดาวันวงศรีวงศ์เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตัวสะกดหมดเลย
อ๋อ ครับ
จากลอลิงดอเด็กสระอาแล้วก็วัน
เมื่อกี้ผมแอบสะกดเลยนะเอ๊ะอ่านว่าอะไร <laughs> ครับ
เป็นรอเรือดอชดาสระอาวอไม่กัดยอและดาวันก็บอกว่าเนี่ยก็
อืม ครับ
ทุกคนก็ซัดกัญชาหมดแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่ากัญชาเนี่ย จะทำให้ภูมิใจไทยเนี่ยเป็นขวัญใจของพี่น้องประชาชนจะขวาดอีสานและอีสานเป็นฐานของอุ้งอิง
อืม ครับ
ถ้าอุ้งอิงพลาดอีสานคำว่าแลนสไลด์นั้นเป็นสไลเดอร์อ่ะ
อืม
ไปเลยอ่ะ
ครับเป็นไถลไปเลยนะ <chuckles> เป็นไถลเลย
คือถลายลงน้ำไปเลยอ่ะถลายลงน้ำไปเลยนะคะเอาละทีนี้มาดูเรื่องต่างๆนานาไปดู
ครับ
เรื่องไปเบรก29นะโลกโซเชียลถล่มอย่างไรการประชุมสภาเนี่ยนะคะคือหลังจากที่รัฐบาลหลังจากที่ฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
พูดถึงว่ารัฐบาล608เป็นรัฐบาลคนแก่มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นหญิงตั้งครรภ์ที่เปราะบาง ไร้ความรู้ไร้ความสามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อมโรคป่วยแล้วก็หวังว่าประยุทธ์จะไปจากสภาแห่งนี้อย่าอยู่เป็น608ทำลายชาติต่อไปโลกออนไลน์ร้อนจีทีเดียวค่ะหลังจากพลเอกประยุทธ์บอกว่าอย่ามากล่าวหารัฐบาล608 608ต้องให้เกียรติเขาด้วยเขาเป็นผู้สูงอายุเสี่ยงต่อการติดโรคเป็นเรื่องสุขภาพต้องดูแลเขาอย่าบูลลี่โลกโซเชียลก็ด่าหมอชลน่านเสียหมอไปเลยนะคะคือใช้คำว่าไม่ควรจะเป็นหมอ
อืม
เพราะว่าเขาเป็น60ว่าเป็นโรค7กลุ่มเสี่ยงก็โรค 8ก็เป็นหญิงตั้งครรภ์ซึ่งเปราะบางไปคนเป็นหมอเนี่ยไปบูลลี่คนที่อย่างนี้ได้ยังไง 608 ใช่
ครับ ครับ อืมหมอต้องมีหน้าที่รักษาคนไม่ใช่วอมบูรี่คนนะ
ไปบูลลี่คนได้ยังไงทีนี้608คืออะไร
ครับ
608คือกลุ่มคนที่ต้องได้รับการวัคซีนป้องกันโควิดก่อนใครเลยไง ซึ่งพวกคุณบางคนนี่แหละไปแย่งเขาจำได้ไหมตอนโควิดใหม่ๆอ่ะ
จำได้ครับบ้านอยู่กรุงเทพแต่ดอดไปฉีดที่พระประแดงก็มีนะบางคน
ก็มีตอนทุ่มหนึ่ง
เออด้อยค่าวัคซีนจีนบ้างแหละด้อยค่าอะไรเงี้ยแหละ
เลยใช่ได้ค่ะวัคซีนจริงแต่พอบำราศนราดูรเรียกสสไปฉีดไปหมดเลย
เออ มาพรึบเลยนะยิ้มแฉ่งเลยนะเออ
ไปตอนนั้นนะเขาเรียกว่านักการเมืองไทยอ่ะไร้ยางอายไปแย่ง608 608 คือกลุ่มคนที่ต้องการโควิดก่อนใครเป็นผู้สูงอายุมีอายุ
ครับ
60 ปีขึ้นไปและ 2 กลุ่มคนที่มีโรคประจำตัว 7 โรคทางเดินเรื้อรังทางเดินหายใจเรื้อรังหัวใจหลอดเลือดไตวายเรื้อรังหลอดเลือดสมองโรคอ้วนมะเร็งเบาหวานและ 1 หญิงตั้งครรภ์ อันนี้แหละ
ครับ
นะคะ 608หมอชลน่านบอกว่าศึกซักฟอกไม่ใช่มวย5ยกไม่ใช่มวย5ยกคืออะไรอ่ะ
รวมเป็น608ครับ ก็ปกติมวยเนี่ยเขาต่อยกัน5ยกแต่เมื่อวานอันนั้นมันเพิ่งจะยกแรกเองอย่าเพิ่งมาด้อยค่าหมอชลน่านอย่าเพิ่งมาปิดม่าน <laughs> พี่บอกปิดม่านแล้วเลิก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 
ช้อยเก็บฉากช้อยเก็บฉาก
<laughs> ครับ
ไม่หรอกชลน่าน
ฮะ
คือจริงๆมวยยกแรกมันก็เห็นแล้วไงเพราะว่าเราซ้อมมาดีแล้วไง คือมันยกแรกเป็นยกที่เรามีแรงอ่ะซ้อมมาดีแล้วไงคือถ้ายกแรกยังโดนเขาสาดตัดคอขาดแบบเลือดสาดท่วมสภาเมื่อวานเนี่ยเธอรู้ไหมเธอทำให้เขาต้องเสียเวลาที่จะมาล้างเลือดในสภา
เออ อืม อืม
ใช้เวลานานมากเลยนะ
ครับ
และทีนี้คุณหมอระวีมันมีข่าวลือเรื่องพรรคเล็กต่อรองรับเงิน2 ล้านจากรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายแปลว่าอะไรให้พรรคละ2 ล้านเหรอ
ให้เสียงละต่อคนคะแนนละ
ก็คือพรรคเล็ก1 คะแนน
ถ้าสมมุติว่ารัฐมนตรีคนนี้อยากจะได้เสียงใช่ไหมก็พรรคเล็กเนี่ยเอานะเอาผมด้วยไหมเสียงนี้ก็นะ
พรรคเล็ก ก็ใช่สิพรรคเล็กได้คนละ2 ล้านไง
ครับใช่ฮะใช่ใช่
ใช่ไหม พรรคเล็กมีกี่คนมี2 คน3 คนกับคนละ2 ล้าน2ล้าน 2 ล้านไป
ครับครับใช่ครับ
ทีนี้คุณหมอระวีบอกว่าเรื่องกรณีนะพรรคเล็กต่อรองของเงิน2 ล้านจากรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีจริงต้องขุดคุยตัวหมอระวีเองไม่เกี่ยวข้องเลยและพรรคเล็กส่วนมากที่คุยกันไม่ได้โหวตตามรัฐบาลส่วนมากจะโหวตตามความเป็นจริงถ้ารัฐมนตรีตอบได้หรือไม่ได้ก็ตามทีส่วนก้าวไกลที่อภิปรายจุติ17 ประเด็นวันนี้จะรอฟังคำตอบว่าจุติจะตอบได้17 ประเด็นหรือเปล่านะคะแล้วก็ค่อยจะว่ากันแต่คุณหมอระวีเนี่ยกันตัวเองออกมาว่าผมไม่เกี่ยว
อืม
แต่ไม่ได้หมายว่าพรรคเล็กพรรคอื่นๆนั้นจะยังไงนะแต่หมอระวีกันตัวเองออกมาก่อนว่าไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องข่าวลือเนี่ยมันคือความจริงที่มาถึงก่อนกาลเวลาในรัฐสภา
ครับ
สมัยก่อนใส่ซองเอาไปให้กันในส้วมที่โถฉี่ คือไปถึงแล้วไม่ได้ฉีดเอาซองวางไว้บนโถไง
อืม อืม
แล้วก็หยิบซองใส่เข้าไปในเสื้อนอก
ครับ
และถ้าไม่ให้ซองในโถฉี่ในวันประชุมสภาคือปริ่มน้ำเนี่ยต้องให้ซองในโถฉี่ ถ้าไม่ปริ่มน้ำนั้นพาไปที่มาเก๊า
อืม
แล้วถ้าไม่ให้พวกมันกลับมาก็พวกมันติดหนี้ในบ่อนมาเก๊าแล้วมันเล่นต่อแล้วบอกแล้วหลอกมันว่าเดี๋ยวมันจะได้กลับคืนมามันเล่นต่อมันไม่กลับมาประชุมสภา
อืม อืม อืม
เสียงตรงนั้นก็จะหายไปก็จะคุมง่ายขึ้น
อ่า อ่า
นึกภาพออกไหม
อ่านี่ครับ
หรือให้มันไปเล่นในบ่อนมาเก๊าแล้วต้องการพวกมัน
อ่า
สมมุติต้องการพวกมัน30คนนี่แหละ
อ่า
ส่งไปบ่อนมาเก๊าลิสบัวนี่แหละ
อ่าฮะ
แล้วให้ชิปมันไปเยอะๆชิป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 
อ่าฮะเล่นเพลินเลยไม่กลับมาทำหน้าที่
เล่นกันจนชิปหายวายป่วงกันไปหมดอะนะ
อ่า อ่าฮะ
เสร็จแล้วต้องกลับมาประชุมสภา
ครับ
ก็เอาชิปไปแลกสมมติมันได้ชิปมาอย่างเงี้ยสมมติมันเล่นอ่ะมันได้ชิปมาประมาณสัก2 ล้าน
ครับ
ให้มัน4 ล้าน
อ
เลยบอกว่ามึงนับชิปผิด
ื ม เออ
โอ้นายขอบคุณครับนายไหว้ถึงอกไหว้ถึงสะดือ
อ่า อ่า
ถ้าให้มัน2 เท่ามันไหว้ถึงอกถ้าให้มัน3เท่ามันไหว้ถึงสะดือ
อ่า อ่าฮะ
ถ้าให้มันมากกว่านั้นมันไหว้ที่หัวเข่า
เออ
แล้วถ้าคิดดูถ้ามากกว่านั้นอ่ะ
โอ้โหถึงขั้นนอนกราบเลยนะ
นอ
เออ
นกราบ
<laughs> เหยียดตัวตรงเลย
เหยียดตัวตรงแล้วกัน
โอ้โห
แล้วเต้เต้เหมือนกันเต้เต้ก็บอกว่าไอ้ที่เมื่อวานมาเนี่ย
อืม ครับ
จะเอาไว้ลงหวายรัฐมนตรีขี้โกงและนายกที่สร้างหนี้ให้ประเทศไทยอันนี้ก็เป็นคำขู่ของพรรคเล็ก
เป็นสีสันเป็นสีสัน
เป็นพรรคเล็กที่เสียงดัง
อืม
เป็นพรรคเล็กที่เสียงดังคืออ้าปากอ่ะเสียงดังแล้วอ้าปากนี่เห็นลิ้นไก่ออกมาลิ้นไก่อยู่ที่หน้าฟันอ่ะฟันหน้าเลยอ่ะซี่หน้า
ครับ
อ้าปากปุ๊บเห็นลิ้นไก่อ้าปากปุ๊บเห็นลิ้นไก่เลยใครโทรมา